ผู้เถระ นำโดยท่านอาจารย์พระครูสังฆภารพิสิทธิ์ หรือพระอาจารย์มาโนชแห่งบ้านพี่สอนน้องจังหวัดกาญจนบุรี
อัดวิดีโอท่านด้วย อัดวิดีโอ
อาจารย์พระครูพระสมุสุทิศกตปุญโญ
อัดวิดีโอให้ท่านด้วย
เจ้าวาดวัดใหม่คลองตัน
อัดวิดีโอ
ประชาสรรค์อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร พระสงฆ์พระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพรคุณโยมคมกฤษเมธิยานนท์ พร้อมทั้งคณะจากกรุงเทพมหานคร บริษัท อีฟ ไลท์ติ้ง จำกัด ตลอดจนถึงคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัททุกท่าน วันนี้อาตมาในฐานะเจ้าอาวาสวัดศรีสักดารามตัวแทนของคณะสงฆ์ ตัวแทนของคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ต้องขออนุโมทนา กับคุณโยมคมกฤษหรือว่า คุณโยมพี่บีเรียกตามพระอาจารย์มาโนช เพราะว่าอาจารย์มาโนชนี่เป็นถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ รู้จักมักคุ้นกันมานาน ในส่วนตัวถ้าไม่มีพระอาจารย์มาโนชก็ไม่มีงานวันนี้นะเพราะว่าอาจารย์มาโนชนี่เป็นเพื่อนที่รู้จักกันมาหลายปีเป็นสิบสิบปี เป็นเพื่อนที่อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็มันมีที่มาที่ไปญาติโยมทั้งหลายนะแต่มาก็ ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีท่านก็นิมนต์ไปพักที่บ้านพี่สวนน้องทีนี้ก็สนิทสนมกันมาเรื่อยๆแล้วก็ท่านก็พาเข้าไปกราบหลวงพ่อ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ แล้วพอมีงานที่จังหวัดเชียงรายอาจารย์มาโนชก็นิมนต์หลวงพ่อมาเยี่ยมวัดศรีศักดิ์หลวงพ่อสมเด็จซึ่งเป็นนักปราชญ์ ระดับประเทศหรือว่าระดับโลกก็ได้หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ หรือปอประยุตโตท่านเมตตามาเยี่ยมให้กำลังใจที่วัดศรีศักดาราม และก็อาสมอิสรชนเมื่อ สองปีที่แล้ว ในงานนั้นก็มีคุณโยมคมกฤษและคณะมาต้อนรับด้วยมากราบท่านด้วย ก็ได้รู้จักกับคุณโยมคมกฤษ ทีนี้ก็ ท่านอาจารย์มาโนชก็บอกว่าเนี่ยวัดศรีศักดารามกำลังจะครบร้อยปีในปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นี้ เพราะนั้นพี่บีก็เลยมาช่วยสร้างนู่นนี่นั่นติดวัดติดไฟให้ทั้งวัดเลย ทั้งพระธาตุ ร้อยปีของเราทั้งอาคารหอฉันอาคารร้อยปี ทั้ง ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคา รอบๆวัดเนี่ยแสงสว่างของ If Lighting ทั้งนั้นนะอันนี้คือว่ามาจากกัลยาณมิตรหรือว่ามาจากอาจารย์มาโนชแม้ท่านจะมืดๆแต่ว่าในใจท่านจะสว่างอาจารย์มาโนช ตัวท่านจะมืดแต่ว่าในใจท่านสว่างไสว เพราะนั้นกัลยาณมิตรนี่สำคัญมาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เคยบอกว่ากัลยาณมิตรเป็นทั้งหมด ของชีวิตพรหมจรรย์ พระอานนท์บอกว่าเพื่อนดีเนี่ยหรือว่ากัลยาณมิตรสำคัญมากเลย บอกว่าครึ่งชีวิตเลยทีเดียว พุทธเจ้าบอกว่าอานนท์เธอพูดผิดพูดใหม่ได้นะ เขาบอกว่าเพื่อนที่ดีนี่ไม่ใช่ว่าครึ่งชีวิตนะ เพื่อนดีนี้สำคัญทั้งชีวิตพรหมจรรย์นี้ เพราะเพื่อนที่ดีจะนำพาเราไปพบสิ่งที่ดีงาม ตราบใดที่เราเรายังไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานหรือว่ายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เราต้องอาศัยกัลยาณมิตรตลอดเส้นทาง อาศัยเพื่อนอาศัยครูบาอาจารย์อาศัยสื่อที่ดีอาศัยแสงสว่างจากคนนั้นคนนี้เพราะนั้น If Lighting ก็เป็นกัลยาณมิตรของชาวโลกนะเป็นแสงสว่างที่ดีเมื่อกี้ว่าเขาบอกว่า พา คำที่หลวงพ่ออาจารย์พระครู ฮิรานาวาสวัดได้พูดเมื่อกี้นะ บอกว่า If Lighting มีสโลแกนบอกว่า Life for Life หมายความว่าชีวิตหรือแสงสว่าง เพื่อชีวิตที่ดีงามเพราะนั้นแสงสว่างนี่อยู่ที่ไหนชีวิตจะดีงาม เหมือนว่า เราเอาไฟไปจุดตรงไหนตรงนั้นก็คือแสงสว่างแสงสว่างตรงนี้เปรียบประดุจสติปัญญาท่านทั้งหลาย ถ้าปัญญาอยู่ที่ไหนตรงนั้นจะไม่มีความมืดมนอนธการตรงนั้นจะสว่างสว่างไสวชีวิตจะดีงามร่มเย็นเป็นสุขเพราะนั้น วันนี้พี่บีได้มาร่วมกันทอดกฐินสามัคคีซึ่งปีนี้วัดศรีศักดารามของเรามีอายุครบร้อยปี ในปีนี้ และอาตมาเพิ่งทราบว่าท่านมีอายุเท่าเดียวกับเจ้าอาวาสนะสี่สิบเจ็ดเท่ากันนะ ก็ถือว่าเป็นสหชาติเหมือนกันนะแล้วก็เรียกพี่บีด้วยความให้เกียรตินะเป็นพี่บีเรียกตามอาจารย์มาโนชนะ วันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันสร้างสมคุณงานคุณงามความดีไว้ในโอกาสที่ วัดศรีศักดารามครบร้อยปีเพราะนั้นปีนี้เป็นกฐินที่พิเศษนะกฐินสามัคคีหนึ่งร้อยปีวัดศรีศักดาราม นอกจากนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุการญาติโยมทั้งหลายทุกสายทุกส่วนที่มาร่วมกัน คณะศรัทธาวัดศรีศักดารามทั้งสี่หมู่บ้านนะตลอดจนถึง คุณโยมบุษบาบันคุณโยมสุมนวงชีวะ คุณโยมชาตรีดารารัตน์พร้อมลูกหลานของคุณแม่รัตนาดารารัตน์ได้มาทำบุญ อุทิศให้คุณพ่อบุญช่วยดารารัตน์คณะศรัทธาทั้งสี่หมู่บ้านนอกจากนั้นก็มี บริษัทพิบูลชัย น้ำพริกเผาแม่ประนอม ได้ ร่วมทำบุญมา ห้าหมื่น บาท แล้วก็นำน้ำพริก ไก่น้ำพริกจิ้มไก่นะที่กำลังขายดีมากมา ร่วมงานด้วย นอกจากนั้นก็จะมีคณะญาติโยมจากวัดใหม่คลองตันนำโดยหลวงพ่อพระสมุสุทิศกตะปุญโญหรือว่าที่ท่านพี่บีเรียกว่าหลวงพี่เบนซ์นะพี่เบนซ์หรือว่าเราเรียกหลวงพ่อดีกว่านะ <laughs> วันนี้ก็ขออนุโมทนาญาติโยมทุกสายทุกส่วนทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการทำบุญใหญ่ในครั้งนี้ นอกจากนั้นก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์พระครูหิรัญอาวาสวัด หรือครูบาล่าเป็นอาจารย์ เจ้าวาดที่วัดหิรัญวาดหิรัญ ที่วัดพระเจ้าสารซึ่งอยู่ที่จังอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเป็นวัดที่มีพระพุทธรูปสารด้วยไม้ไผ่ที่ ใหญ่ที่สุดและก็องค์แรกของประเทศไทยอยู่ที่นั่น จริงๆแล้วท่านจะมีกฐินอีกไม่กี่วันนี้ท่านกำลังยุ่งอยู่แต่ว่าอาตมาขอว่ามาช่วยงานหน่อยเพราะว่าญาติโยมชาวบ้านแถวนี้อยากได้ยินน้ำเรียงเสียงพูดของท่านท่านเป็นโฆษกที่ไปพูดที่ไหนแล้วโยมชอบนะโยมชอบท่านพูดเพราะท่านเป็นนักเทศน์ด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านขออนุโมทนาทุกท่าน ในนามของวัดศรีศักดารามถ้า ได้ต้อนรับขับสู้หรือว่าการปฏิสันถานขาดตกบกพร่องอย่างไรก็ขอ อภัยทุกท่านไว้ณที่นี้เพราะว่าเรา บางทีบางท่านก็อาจจะไม่ได้ทักทายไม่ได้ ไม่ได้รู้จักไม่ได้ไปพูดคุยด้วยก็ขออภัยมาณที่นี้ว่าหวังว่าโอกาสหน้าญาติโยมทั้งหลาย คงจะกลับมาใหม่นะถ้าไปมาไปผ่านไปผ่านมาก็ เชิญนะเชิญแวะได้มากราบสักการะพระธาตุคู่แท้ของเรามากราบสักการะ พระพุทธศรีศักดาประชานาถหรือว่าหลวงพ่อ หรือว่าพระเจ้าสุขใจ พระประธานที่ท่านทั้งหลายเห็นเนี่ยอายุเกือบจะร้อยปีนะเรียกว่าพระเจ้าสุขใจ ที่อื่นเขามีพระเจ้าทันใจของเรานี่ไม่ต้องรีบ ช้าๆได้ ขอให้มันสุขใจก่อนถ้าไม่ต้องรีบใครได้กราบได้ไหว้แล้วจะมีความสุขใจรื่นรมใจมีความสุขความสุขนั้นจะแผ่ไปหาคนนั้นคนนี้คนรอบข้างเราก็จะมีความสุขด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ในนามของคณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดศรีศักดารามก็ขอ ขอบคุณอนุโมทนาพระสงฆ์พระเถรานุเถระขออนุโมทนาญาติโยมทุกท่านโดยเฉพาะคณะจากบริษัท อีฟ ไลท์ติ้ง นำโดยคุณโยม คมกฤษเมฆิยานนท์และญาติโยมจากจังหวัดสมุทรสาครญาติโยมจากในเมืองเชียงรายจากหลายๆที่ขอให้อำนาจคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันบำเพ็ญในครั้งนี้จงเป็นตบะเดชะเป็นพลวปัจจัยให้ ชีวิตของทุกท่านมีความเจริญรุ่งเรืองบาปราศจากซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพอันตรายทั้งหลายคิดนึกสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปโดยธรรมและไซ ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมดังความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ วันนี้เดี๋ยวจะมอบของพิเศษให้คุณโยมนะคุณโยม เป็นรูปภาพที่ วาดเอาด่วนๆเนี่ยนะ จริงๆแล้วอยากจะเอาใส่รูปทุกท่านทุกคนนะนะที่เป็นมหากฐินนะปรากฏว่าเรามีข้อมูลจำกัดมีภาพแค่เพียงไม่กี่คนในในภาพถ่ายนี้ยกยกมาการยกมาข้างหน้าเลยเดี๋ยวจะมอบให้เดี๋ยวอาตมาจะลงไปมอบไปโชว์ตรงนั้นก่อนนะ